เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมกำมา Escape นะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม ด้วยนะครับผมจากนายแมวอยู่นี่นะครับผมนายแมวอยู่แถวนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม วิเคราะห์ Thunder Core ให้หน่อยครับน่าสนใจไหมครับผมไปดูให้นะครับผม พอดีว่า Thundercore ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะมันเป็น Thunder Token กับ Thundercore นะคิดว่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับผมเพราะว่าราคาเท่ากัน แต่ไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ใน Coin Market Cap นะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า Coin Market Cap ก็อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะครับผม ผ่าน audit แล้วนะครับผมถือว่า ดีในระดับหนึ่งผมขอดู Twitter ก่อนนะครับ Twitter เป็นยังไงบ้าง Thundercore Official Affiliate โปรแกรมจาก Blockchain และ Crypto Lighting Lighter TT Farm มีอะไรบ้างเกี่ยวกับ Thunder น่าจะเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรในอนาคตอาจจะรู้ ทำอะไรบ้างมีการขูดThunder Core ทำอะไรบ้าง ที่จะสร้างขึ้นต่อไปในอนาคตก็มีความเร็วที่เร็วขึ้นประหยัดต้นทุนมากขึ้น EVM มีการผสมผสานของเครื่องมือ transaction 4,000 บวกบวก ความป้องระดับความป้องกัน เดี๋ยวนะ transaction อยู่ตรงไหน หัวบี้ Binance กับหัว BO มี cross chain ด้วยน่าสนใจน่าสนใจ เมื่อ เราไปดูนะเขาก็ติดตามก่อนอันนี้อาจจะเป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างที่คิด Sunnyvale CA California ไม่ใช่ ขอเข้าไปดูใน Thundercore Ecosystem ดูเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจเขาเปรียบเทียบกับตัวเอง Transaction 4,000 บวกบวก แรงแรงพอใช้ได้ Block Time ตอนนี้มีหนึ่งยังไม่มีคนใช้เยอะบล็อก น้ำหนักของ block million เปรียบเทียบอัตราหนึ่ง transaction อ๋อ transaction ยังตอนนี้ยังไม่ถึงThunder Core Ecosystem Overview ตอนนี้มีอะไรบ้าง Cross Chain ตอนนี้ใช้ได้กับทุกเครือข่าย Exchange ใช้ได้กับทุกเครือข่าย Gambit ก็ได้หลาย ๆ อันเลยใช้ได้อยู่ DeFi ตอนนี้มี Laser DeFi TT Swap XDEX TT Farm TT Mining Min NFT Game ดูเหมือนจะมีเยอะไม่น้อย TT Mining มีคนขุดเยอะเหมือนกัน Develop Exchange Credit Card Binance Research เป็นของคนจีนน่าจะเป็นของคนจีนนะครับผมจะดูจาก ไอ้นี่ ไม่จีนก็เกาหลีนี่แหละ เพราะว่าคนที่เป็น capital ใหญ่เป็นคนจีนนะ ไอ้ไม่แน่ไม่แน่ ราคาที่ ดูเนี่ยเป็นราคาที่อาจจะถูกกว่าที่คิดก็ได้ ขอดูกราฟตารางโดยรวมก่อนโอ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ 0.04 ยังรอได้อยู่ถ้าจะเข้าซื้อนะครับผมมองว่ายังรอได้อยู่ ไอ้ตรงส่วนนี้มันไม่มี BSC Scan เดี๋ยวขอดูนะสแกน thundercore มีอะไรบ้าง เอาตัวเองสแกนเลยทีเดียวเชียวว่ากันไป มี block number อยู่พอสมควรแก๊สที่ใช้ไป เดี๋ยวนะมันต้องมีไอตัวที่ บอกถึง ขอดูก่อนขอ ดูในนี่ก่อน Reddit GitHub Smart Contract Platform Telegram White Paper ถือว่าโอเคนะผมว่า เมื่อลองไปดู White Paper ของเขาแล้วเนี่ย รูปแบบของเขาเนี่ยเรียกว่า เกือบครบวงจรเลยนะ ตอนนี้ไป layer ลิ้นพันกันแกะกู layer 1อยู่หรือเปล่าวะ Blockchain Decentralized ปกตินะครับผมดูแล้วเป็นอะไรที่ปกติมาก Ecosystem ปกติมาก ถ้าเราต้องใช้มันเราต้องใช้ตัวดาวน์โหลดนะครับผมของ Hub thundercore โดยเฉพาะ คนติดตามเยอะมีคนติดตามที่เป็นระดับแบบ เวลก็ติดตามนะครับหัวพี่ก็ติดตาม thundercore ต้องโหลดจากแอปนะครับผมใช้ในงานในแอป สำหรับการใช้งาน ในเพจต้องรอก่อนนะครับผมในเพจยังไม่มานะ ราคาตอนนี้ซื้อได้จากไหนบ้าง มันเป็นของจีนแน่ๆแหละครับผมว่าอยู่ที่ไอ้นี่ โอ้โหถ้าซื้อก็ต้องซื้อจากเว็บจีนโดยเฉพาะผม ไม่ เว็บจีนผมไม่ได้สมัครเยอะซะด้วยนะครับผม เป็นของเกาทั้งเกาหลีและของจีนนะโอ้พี่โกโบ ใครจะซื้อไอ้ตัวนี้นะครับผมมองว่าน่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวขอดูตารางกราฟนิดนึงนะครับผมถ้าราคาเขา ไม่ได้โดดจากที่คิดมากน่าจะ Thunder Token Korea Thunder Token USDT ก็ได้เอามาเปรียบเทียบกัน ไม่ใน Binance มีเหรอไม่มี หัวบี้โทเค็นนะ มันใช้ตัวไหนในการดูตัวนี้ละมั้ง มีจุดเข้าซื้อสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็จุดเทขายอยู่นะตอนนี้น่าจะเป็นช่วง ตลาดกระทิงเดี๋ยวขึ้นไปนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะถ้าผมดูไม่ผิดนะครับเทียบกับโคเรียนวอนนะครับ ตัวนี้แหละ แต่ ตอบว่าดีขนาดไหนเหรอผม หัวบี้สมัครไม่ได้เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นกับเว็บไซต์ แล้วค่อยว่ากัน จะมองว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนไทยก็ได้นะครับถ้ามันเกิดเข้ามาใน Gate.io หรืออะไรก็ตามก็ถ้าเก็บไว้ได้ก็เก็บไว้นะ ไม่แย่ครับในตัวโปรเจกต์ของมันถือว่าใช้ได้เลย อาจจะต้องใช้แอปพลิเคชันในการ ใช้โทรศัพท์มือถือนะในการใช้ ตัวโปรโตคอลตัวนี้นะ เพราะว่าผมไม่เห็น เว็บไซต์ที่สามารถซื้อขายได้นะครับผมในเวลานี้นะ ในตอนนี้เว็บไซต์ที่ซื้อขายได้ของตลาด มันมีแต่ Upbit แล้วก็เป็นของทางฝั่งจีนซะเยอะนะครับผม อันไหนที่ฝั่งยุโรปผมก็ไม่ได้สมัครด้วยนะครับ ใครสมัครแล้วซื้อไว้ก็ยินดีด้วยนะครับผมเพราะว่าน่าจะขึ้นอีกนะครับผมจากการตรวจสอบของผมนะผมมองว่ามันน่าจะมีโอกาสขึ้นอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้คนจีนก็หันมาใช้ตัวนี้มากยิ่งขึ้นนะครับจากการที่ลองดูนะ เพราะว่าแพลตฟอร์มเขาเนี่ย ต้องการเป็น Public Blockchain นะแล้วก็เป็นตัวแพลตฟอร์มที่ Decentralized นะ ก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะ Connect World ได้จริงๆนะครับผมราคาที่มันจะเข้า Gate.io มันอาจจะราคาสูงกว่านี้นะ สำหรับคนจีนที่สามารถซื้อได้ก็ถือว่าเป็นโอกาสของเขานะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับความคิดเห็นที่ผมได้ตอบไปนะครับคุณนายแมวอยู่แถวนี้นะครับผม คิดว่า มันเลยจุดเข้าซื้อไปแล้วนะแต่ถ้าจะเข้าซื้อตอนนี้ก็ได้อยู่ครับผมไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็ฝากต่อนิดนึงนะครับผมของ Sanctuary นะครับผม San ไม่ใช่ดิ San San ไทยวะ Sanctuary B นะครับผมเขาปล่อยอีกรอบหลายรอบใช่ไหมครับไม่ได้มีแค่รอบเดียวมีโอกาสครับผมปล่อยหลายรอบของMystery Box นะครับผมแต่เราก็ต้องดูก่อนว่าเขาจะปล่อยในจุดไหนบ้างนะครับผม มาดูความคิดเห็นอื่นบ้างนะครับผมก็มีอะไรที่เราสามารถตอบได้นะ ยาวไปครับ <laughs> ว่ากันไปครับว่ากันไปโอเคครับผมประมาณนี้นะครับของ thundercore นะครับถ้าใครสนใจก็ไปลองดูได้นะแต่มันไม่มีในตลาดที่ผมสมัครนะผมอาจจะรีวิวได้ไม่เต็มที่ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าตลาดที่ผมสมัครก็เป็นตลาดที่ ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนะ ผมสมัครไม่ได้ว่ะเอาจริงๆผมไม่รู้ว่าผมสมัครยังไงอันนี้ผมไม่รู้จริง แต่ฮอตบิทสมัครได้ป่าว ไม่แน่เดี๋ยวขอไปดูเผื่อฮอตบิทสมัครได้ เผื่อมาเก็บไว้บ้างนะครับสนใจอยู่สนใจอยู่ ฮอตบิทน่าจะสมัครได้เว้ย เดี๋ยวลองดูเผื่อสมัครได้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับ